Windows Phone ก็เจ๊งขอขยี้ตรงนี้หน่อย <laughs> Internet Explorer ก็ไม่มีคนใช้ร้าง มีใครยังใช้ Hotmail อยู่บ้างครับ อันนี้ในยุคเว็บ 2 ที่ผ่านมาพ่ายแพ้หมดรูปนะฮะในยุคที่ผ่านมาเป็นรองหมดเป็นผู้แพ้ในทุกสนาม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Discovery นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Microsoft ก็ตามหัวเรื่องเลยนะฮะผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและผมอยากจะเล่าเรื่องนี้มานานมากแล้วก็คือ จากยักษ์หลับแต่กลับมาได้ เพราะว่าเรื่องราวของ Microsoft นี่ก็เรียกได้ว่าสะท้อนประวัติศาสตร์ของการพัฒนาของคอมพิวเตอร์สู่ยุคของ Smart Device Smartphone และอื่นๆที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ทศวรรษที่ 1980 Apple ก็ได้สร้างเรื่องที่ฮือฮาวงการและก็เปลี่ยนโฉมวงการคอมพิวเตอร์ไปตลอดกาลก็คือเขาไปเอาเทคโนโลยีของบริษัท Xerox ที่เขาคิดค้นขึ้นเนี่ยเอามาพัฒนาต่อยอดเป็นระบบปฏิบัติการของเขาเองเนาะใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ ซึ่ง graphic interface เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในคอมทุกวันนี้ก็คือมีหน้าจอมีไอคอน แล้วเราคลิกที่ไอคอนมันก็จะไปคำสั่ง ซึ่งคอมพิวเตอร์ยุคนั้นทั้งหมดเนี่ยยังต้องพิมพ์คำสั่งด้วยคีย์บอร์ด เมื่อมี graphic interface ก็มีเมาส์คอมพิวเตอร์ของ Apple มีเมาส์เป็นเครื่องแรก แล้วก็ฮือฮามาก แล้วก็เปลี่ยนโฉมไปตลอดกาลเลย ทุกวันนี้เราก็ยังใช้เมาส์อยู่ และระบบปฏิบัติการของ Apple ตัวนี้นะครับก็ทำให้ Microsoft รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรายังพิมพ์คำสั่งอยู่อย่างเงี้ยตายแน่เลย เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยแค่ลากเมาส์ไปคลิกมันก็ใช้งานคอมพิวเตอร์ได้แล้ว เขาก็เลยถอดแบบเราต้องมี Microsoft ต้องมีระบบปฏิบัติการลักษณะนี้ และนั่นเป็นที่มาของการให้กำเนิด Windows Windows ก็มาจากการที่เขาพยายามที่จะทำให้หน้าจอการทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้งานพร้อมกันได้หลายอันในเวลาเดียวกัน ไม่ต้องเปิดแล้วปิดทีละโปรแกรม ซึ่งมันก็มีดราม่ามากมายนะครับในเรื่องการพัฒนา graphic interface เนี่ยในเรื่องของการขโมยการลอกเลียนแบบกันอันนี้ไปดูได้ใน Pirate of Silicon Valley นะฮะซึ่งก็สามารถทำได้บันเทิงแล้วก็ทำให้เข้าใจบรรยากาศในช่วงเวลานั้นมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในองค์กรของ Apple เนาะมันก็เลยทำให้ Steve Jobs เนี่ยเขาเริ่ม drop ไป Microsoft เนี่ยดันสามารถเห็น pain point ของคนที่ซื้อคอมพิวเตอร์ไปใช้งานที่บ้านว่าสิ่งที่เขาต้องการน่ะมันไม่ใช่แค่การลากเมาส์แล้วคลิกหรือพิมพ์คำสั่งเพื่อใช้งานคำนวณ เขาต้องการโปรแกรมเอกสารโปรแกรมสำหรับทำงานสำนักงาน ดังนั้นเนี่ย Microsoft Office จึงถือกำเนิดขึ้นและเป็นโปรเจกต์เรือธงและ Microsoft สามารถนำเข้าไป ให้กับ Apple ได้ด้วย และ Microsoft Office เนี่ยก็มาอยู่ใน Windows 95 ซึ่งผมเรียกว่าเป็น Windows ที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด ยืดหยุ่นที่สุดสามารถใช้งานได้ มีลูกเล่นเยอะเล่นเกมได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยปี 1995 เนี่ย graphic interface มันก็มี graphic card ใช่ไหมมีการ์ด3มิติแสดงผล3มิติอะไรขึ้นมาและมันก็เป็นยุคที่เริ่มมีเกมมีอะไรขึ้นมา มีความบันเทิงหลากหลายรูปแบบนะฮะแล้วก็ทำให้ Windows พ่วงกับ Microsoft Office เนี่ยกลายเป็นระบบปฏิบัติการหลักของคอมพิวเตอร์ทั่วโลก เพราะเขาไม่ได้จำกัดตัวเองว่าเขาเป็นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์แต่เขาคือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ นั่นทำให้ Microsoft เนี่ยกลายเป็นยักษ์ใหญ่และมีมูลค่ามากที่สุดในโลกในปี 1997 ที่ 3 แสนล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ยบิลเกตเขาก็กลายเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วย และนี่คือการทำให้เขาเป็นยักษ์ใหญ่ คือผมจะให้มุมคิดนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันมักจะมีคู่แข่งเสมอ และก็ผู้ที่ชนะเนี่ยมักจะมาจากอุตสาหกรรมอื่น ก็เหมือนอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ว่าแข่งกันผลิตคอมอยู่ดีๆ Apple กับบริษัทยักษ์ใหญ่ IBM หรืออะไรต่างๆ ผลิตคอมขนาดเล็กอยู่ดีๆ Microsoft ชนะเฉยนะฮะทีนี้ในยุคต่อมาเนี่ยในการแข่งขันของโลกอินเทอร์เน็ตในยุคปี 2000 เราเรียกกันว่ายุควิกฤตฟองสบู่ .com นะฮะก็คือเกิดเว็บไซต์เกิดบริษัทอะไรต่างๆมากมายที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ ที่แข่งกันอย่างดุเดือดก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์เพราะว่าพอมีเว็บเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องมีโปรแกรมที่เป็นพื้นฐานให้คนเข้าไปท่องอินเทอร์เน็ตกันใช่ไหมฮะตอนนั้นเนี่ยก็จะมีที่ดังๆอะไรก็จะมี Netscape เนาะที่มีของ IBM ทำเองก็จะเป็น Web Explorer นะฮะแล้วก็ Firefox นี่รู้สึกว่าจะมาหลังๆ และในช่วงปลายปี 1990 เนี่ยก็คือเข้าปี 2000 แล้วแหละนะฮะ Microsoft ก็เลยเห็นว่าโอเค เราต้องมาแข่งบ้างเพราะว่าเรามี Windows เขาก็เลยทำ Internet Explorer หรือ IE ที่เรารู้จักกันเนี่ยขึ้นมาเป็นเว็บเบราว์เซอร์ให้เราใช้งานท่องเว็บ และจุดแข็งของเขาคือ Windows เนี่ยอยู่ในคอมพิวเตอร์ PC ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยฝัง IE เข้าไปใน Windows ด้วยนะครับ ตอนแรกนี่เรียกได้ว่าถอนการติดตั้งไม่ได้เลยนะฮะ มันก็เลยทำให้ IE เนี่ยครอบครองส่วนแบ่งการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะมาก แต่ผู้ชนะไม่ใช่กลุ่มคนเหล่านี้ ผู้ชนะในยุคกำเนิดของเว็บไซต์คือ Search Engine ของบริษัทเล็กๆที่ชื่อว่า Google นะฮะ Google เนี่ยคือในเวลานั้นนะฮะ Search Engine มันก็มีหลายแบบเนาะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการทำการจัดอันดับเว็บไซต์โดยการเรียงตามชื่อตัวอักษรหรือหมวดหมู่ แต่ว่า Google เนี่ยเขาใช้การให้คะแนนการเรตติ้งแล้วก็ทำให้ผลการค้นหาเนี่ยมันถูกจัดแล้วว่าเว็บนี้มีคนเข้าเยอะ เว็บนี้น่าจะตรงความต้องการ แล้วก็มาจัดเรียงลำดับใหม่ทำให้คนนิยมใช้งานมากขึ้นพอคนนิยมใช้งานมากขึ้นเนี่ย Google เขามีโมเดลรายได้ใหม่ทีนี้เขาไม่ได้ต้อง ซื้อ license หรือซื้อโปรแกรมมาติดตั้งละก็ใช้ผ่าน Google ผ่าน IE ก็ได้ เขาก็มีรายได้ใหม่ก็คือพอคนใช้เยอะเขาก็ขายโฆษณา เอาโฆษณามาแปะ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 อยู่ใน Google มันก็เลยทำให้ Google เติบโตขึ้นมานะครับ และจากจุดนี้เนี่ยคือจุดเริ่มจุดที่ Microsoft เริ่มจะพ่ายแพ้แล้วก็เกือบหลับนะฮะ เพราะเวลาผ่านไปนะครับเราก็จะเริ่มเห็นว่า Google เนี่ยเขาเริ่มมี Product หลากหลายมากขึ้น มีอีเมลที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นกุญแจเข้าสู่บริการของโลกอินเทอร์เน็ตเลย Gmail และที่สำคัญคือเขาไม่ง้อเบราว์เซอร์ของ Microsoft และเขาออก Chrome Browser ออกมา และกว่าที่ Microsoft จะรู้ตัวว่า Google จะโตขึ้นมาได้นะครับ Chrome ก็ได้กินส่วนแบ่งของ IE ไป แล้วคนก็นิยมใช้ Chrome มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้ว Microsoft เขาก็เห็นแนวโน้มแล้วนะครับว่าเขาแย่แน่เลย เพราะว่า Google ก็ www Google เนี่ยตัว Search Engine เนี่ยคนก็ใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนครองส่วนแบ่ง 90% ของตลาด Search Engine นะ แล้วก็ตัว Chrome เนี่ยก็กำลังตัวเลขก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เบียดแข่งกันมานะครับกับ IE กว่าจะรู้ตัวเนี่ย Internet Explorer ก็จบเห่แล้วนะฮะ แล้วก็กว่าที่ Microsoft จะสร้าง Search Engine ของตัวเองมาแข่งกับ Search Engine ของ Google ก็คือ Microsoft Bing เนี่ยนะฮะ ก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแบบกู่ไม่ก้องเลยนะครับ Search Engine ของ Google ตัวเลขล่าสุดของปี 2024 นะฮะ Search Engine Google เนี่ยครองส่วนแบ่งอยู่ที่ 81.95% นะครับ ในขณะที่ Bing เนี่ยอยู่ที่ 10% ซึ่งถือว่าขึ้นมาเยอะมากนะ ตั้งแต่ Bing อัปเกรดมานะฮะ จากแถวๆอยู่ 5 หรือ 6%เนี่ยขึ้นมา 7-8%แล้วก็มา 10%ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจหลังจากที่ Microsoft มี AI อันนี้คือความล้มเหลวอันแรกที่ Microsoft ตามไม่ทันในยุคเว็บหนึ่งหรือในยุคที่เว็บแบบอ่านอย่างเดียวเนี่ยที่เราท่องเว็บต่างๆเนี่ย ความล้มเหลวครั้งที่ 2 ของ Microsoft ในยุคที่ 2 ผมเรียกว่าเว็บ 2 แล้วกัน ก็คือยุคการมาถึงของสมาร์ทโฟนนะครับ ในช่วงปี 2008 ถึงปี 2010 เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเราเข้าสู่ยุคของสมาร์ทโฟนเนาะ เพราะว่าศัตรูเจ้าเก่าเจ้าเดิม คู่แข่งคู่กัดรายเดิมก็คือ Apple นะครับสตีฟ จ็อบส์กลับมาทวงบัลลังก์แล้วก็กลับมาทวงคืนสิ่งที่เป็นของเขา ในยุคเว็บ 2 เนี่ยเว็บไซต์มันเริ่มตอบโต้กันได้เลยครับ มันไม่ได้อ่านอย่างเดียว เรามีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเรามีแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเรามีแพลตฟอร์มดูวิดีโอสตรีมมิ่งแล้วมีอะไรต่างๆที่คนสามารถตอบโต้กันได้นะมันก็ถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตสมัยใหม่ที่มี Data Center ที่ใหญ่ขึ้น ก็คือมันจะกลายเป็นธุรกิจคลาวด์ในเวลาต่อมานะฮะซึ่งการเปิดตัว iPhone ของ Steve Jobs เนี่ยแล้วก็การแข่งกันทำสมาร์ทโฟนของแบรนด์โทรศัพท์มือถืออีกมากมายเนี่ยมันทำให้เจ้าตลาดเดิมอย่างโนเกียเนี่ยปรับตัวไม่ทันนี่ตายเลย ซึ่ง Microsoft เองก็เล็งเห็นจุดนี้ในที่สุด ซึ่งใช้เวลานานมากจนกระทั่งสมาร์ทโฟนเริ่มติดตลาดแล้วนะฮะในช่วงปี 2012-2013 เนี่ย Microsoft เขาก็เข้าไปทำความร่วมมือกับ Nokia เจ้าตลาดเดิมนะครับออกโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Nokia ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows Phone ขึ้นมาWindows เข้าไปอยู่ในสมาร์ทโฟนละผมก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้สมาร์ทโฟน Nokia Lumia ในช่วงเวลานั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพียงเวลาชั่วข้ามปีเจ๊ง Windows Phone เจ๊งนะฮะในชั่วข้ามปีต้องยกเลิกการผลิตแล้วก็การอัปเดตนี่เจ็บใจมากครับใช้ยังไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลยแต่มันใช้ดีมากเลยนะผมต้องยอมรับเลยว่าณเวลานั้นเนี่ยมันดีกว่า Android นะมันมีความลื่นไหลและอะไรมากกว่า Android แต่ใดๆก็ตามเขาก็ล้มเลิกไปนะครับแล้วก็ช่วงเวลานี้ Google ก็ได้เข้าครอบครองระบบปฏิบัติการ Android ซึ่ง Google ก็ได้เจริญรอยตาม Microsoft เลยก็คือ Android จะต้องไปอยู่ในอุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟนทุกแบรนด์ยกเว้น Apple แค่นั้นนะฮะซึ่งก็ทำให้ Google เนี่ยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเพราะว่าพอคุณมีระบบปฏิบัติการอยู่ในโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องดังนั้นไอ้บริการของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Chrome Gmail โปรแกรม productivity ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Doc Sheet หรืออะไรพวกนี้ก็เข้ามาอยู่ในระบบปฏิบัติการมือถือ Android ยิ่งทำให้ความสำคัญของคอมพิวเตอร์ PC แบบดั้งเดิมเนี่ยลดน้อยถอยลงเพราะว่าคุณใช้แค่มือถือเนี่ยปัจจุบันมือถือก็ทำงานทดแทนคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้เกือบทั้งหมดนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ทำให้เห็นว่า Microsoft เนี่ยเริ่มล้าหลังทิ้งห่างจากคู่แข่งที่เป็น Big Tech ด้วยกันทั้งคู่แข่งน้องใหม่อย่าง Google แล้วก็คู่แข่งรายดั้งเดิมที่เงียบหายไปนานอย่าง Apple ที่กลับมาในนี้ปังมากนะฮะแล้วจน Apple เนี่ยขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกในปี 2011 ก็คือที่ 4 แสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ในการแข่งขันเทคโนโลยีในยุคเว็บ 2 นะครับยักษ์ Microsoft เนี่ยจากบริษัทที่เคยมีมูลค่าอันดับ1นะฮะเหลือผลิตภัณฑ์เรือธงแค่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ Windows ระบบปฏิบัติการหลักที่ยังอยู่ในคอมพิวเตอร์แทบทุกรุ่นของโลกนะฮะยกเว้น Apple ในช่วงเวลาปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ย Windows เริ่มประสบปัญหาในการอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆ ถ้าเราจำกันได้ Windows XP เนี่ยเป็น Windows ขวัญใจมหาชนในยุคเราเด็กๆ ปี 2008-2009 เล่นเกมดีมากเลย ร้านเกมออนไลน์ทุกร้าน 10 บาท ชั่วโมงละ 10 บาทเนี่ยตี Dota เนี่ยยิง SF เนี่ยนะฮะระบบปฏิบัติการมันคือ Windows XP นะฮะทีนี้ความทรงจำคุณหลังจาก Windows XP เนี่ยคือ Windows อะไร แน่นอนว่า Windows 7 นี่คือเป็นการอัปเกรดครั้งล่าสุดที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็น Windows 8 เนี่ยความทรงจำช่างลางเลือนมากนะฮะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร สิ่งนี้เป็นปัญหาของ Microsoft นะฮะเพราะว่าเรารู้กันดีว่า Microsoft Windows เนี่ยเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่มีการ Copy ใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนเยอะที่สุด ร้านคอมตู้กระจกทั่วไปนะครับลง Windows ให้คุณ 300 บาทบ้าง 500 บาทบ้าง Windows เถื่อน <laughs> คุณไม่มีทางรู้ว่าราคา Windows แท้แผ่นลิขสิทธิ์เนี่ยมันราคาเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นประสบการณ์เนาะเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นยุคที่ Windows เริ่มจะได้รับเสื่อมความนิยมลง เพราะว่าโทรศัพท์ก็มาใช้ MacBook ดีกว่าไหมดู trendy ดูแบบเป็น innovative ทันสมัยดูร่ำรวย <laughs> มันก็เลยมาสู่จุดเปลี่ยน ก็คือในปี 2014-2015 นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือมีการเปลี่ยน CEO เนาะคุณสัตยานาเดล่าเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเป็น CEO และเขาเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกธุรกิจ Cloud Azure ของ Microsoft ด้วยนะ ในยุคของคุณสัตยาเนี่ยเขาข้ามจากการอัพ Windows 9 ไปเป็น Windows 10 เลยนะ คุณคงจะไม่เคยได้ยินชื่อ Windows 9 คุณคงจะเคยได้ยินชื่อทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกี่ยวกับ Windows 9 ว่าถ้าเกิดรัน Windows 9 ขึ้นมาเนี่ย Windows จะประสบปัญหาเพราะว่ามีเลข 9 อยู่ในระบบอะไรประมาณนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับ แต่ใดๆก็ตามเนี่ยจาก Windows 8 มันโดดข้าม Windows 9 ไปเป็น Windows 10 เลย ซึ่ง Windows 10 เนี่ยท้ายที่สุดมันจะรองรับการ Subscription รายปี ซึ่งมันไม่ใช่แค่ Windows โปรแกรมสามัญประจำบ้านของคอมพิวเตอร์ PC ทุกเครื่องเนี่ยอย่าง MS Office เนี่ยมันก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นระบบ Subscription และก็เริ่มจะขึ้นไปอยู่บนคลาวด์เพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มถูกท้าทายนะครับ Google เข้ามาท้าทายผมมองอย่างนี้มองตรงๆเลยว่า Google เนี่ยเข้ามาท้าทายโปรแกรม Office เพราะว่าโปรแกรม Office ของ Google น่ะไม่ว่าจะเป็น Doc จะเป็น Sheet หรือว่าจะเป็น Slide หรือ Google Drive นะฮะมัน on cloud มันเข้าถึงได้จากอุปกรณ์ทุกเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณขาย license แบบดั้งเดิม Microsoft Office ติดกับเครื่องนั้นไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะว่าในยุคที่คนทำงานจากที่ไหนก็ได้คนจะมาติดตั้งทำไม ในยุคอินเทอร์เน็ตเว็บ2จะเข้าสู่เว็บ3แล้วเนี่ย Windows 11 นี่หน้าตาก็เปลี่ยนพลิกโฉมไปเยอะมากนะฮะ เป็นแบบว่า app base เลยนะครับ ก็คือจะว่าไปก็คล้ายๆกับของ Apple นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ยังมีความเป็น Microsoft อยู่เยอะเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการตื่นตัว แล้วก็ปรับปรุง UX UI ประสิทธิภาพต่างๆ ก็เพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการเข้าไปลงทุนในบริษัท OpenAI หลายคนคงรู้จัก OpenAI กันมากแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกว่าการลงทุนใน OpenAI ของ Microsoft เนี่ยเรียกได้ว่าถูกจุด เพราะว่า Product ของ OpenAI เนี่ยมันดันไปสอดรับกับโปรแกรมเอกสาร โปรแกรม Office โปรแกรมสำนักงาน ซึ่งเป็นอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเรือธงของบริษัท Microsoft เป็นเรือธงเสียยิ่งกว่า Windows อีกนะครับ โปรแกรม Productivity หรือโปรแกรม Office พวกนี้นะฮะเป็นจุดแข็งของ Microsoft และมันสามารถผูกเข้ากับ Generative AI ของซึ่งมันมีรากฐานในการใช้ภาษาเข้ามารวมกันได้ง่ายมาก ดังนั้นทำให้เวลาที่คุณจะไปคิดตังค์เพิ่มกับผู้ใช้เนี่ย คนใช้งานมันเห็นภาพมากกว่า เหมือนตอนที่เขาขายให้กับคนทั่วไปใช้ ว่าถ้า AI มันไม่มีภาษาให้เราพิมพ์ใช้งานเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไฟกระพริบ AI มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าการใช้กับคนทั่วไปเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้น และ Microsoft เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนเข้าใจได้ว่ามันจะ adapt ยังไง ก็คือฝังแล้วเขาก็เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยน Microsoft Office เนี่ยเป็น Microsoft 365 แล้วก็เป็น Microsoft Copilot ให้มาเป็นเพื่อนคู่คิดคู่ทำงานเลย แล้วก็ฝัง AI ตัวเนี้ยเข้าไปในทุก Product ที่เป็นเรือธงของเขาทำให้การทำงานเนี่ยมันรวดเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนั่นทำให้ Microsoft เนี่ยเติบโตอย่างโดดเด่นมาก เขาคิดตังค์คนมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญมันจะวนกลับมาที่ธุรกิจคลาวด์ที่เขาเคยเป็นรอง AWS นะ การใช้ AI มากขึ้น หมายถึงว่าคุณจะต้องมีการประมวลผลที่มากขึ้น และสุดท้ายมันจะไปส่งผลดีกับธุรกิจคลาวด์ของ Microsoft เหมือนตัวเลขผลประกอบการที่ผ่านมาเดี๋ยวเข้าไปดูได้ในข่าวของเรานะครับเราก็จะเห็นว่ารายได้เติบโตจากคลาวด์เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะฮะของ Microsoft และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ Microsoft กลับมายืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกที่ 3.09 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ กลายเป็นจากยักษ์ที่หลับไหลใกล้ตายล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีก Windows Phone ก็เจ๊งขอขยี้ตรงนี้หน่อย <laughs> Internet Explorer ก็ไม่มีคนใช้ร้าง มีใครยังใช้ Hotmail อยู่บ้างครับ อันนี้ในยุคเว็บ 2 ที่ผ่านมาพ่ายแพ้บทรูปนะฮะในยุคที่ผ่านมาเป็นรองหมดเป็นผู้แพ้ในทุกสนาม สู่การนำจุดแข็งของตัวเองก็คือโปรแกรมสำนักงานเนี่ย มาประสานงานกับ AI ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยียุคใหม่ที่จะพลิกโฉมโลกเทคโนโลยีไปตลอดเลย นี่คือ Tech Discovery ในสัปดาห์นี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวใหม่ๆจากพวกเรานะครับ